อันนี้บันไดก็อย่างที่เห็นนะก็จะเป็นแบบ ดินเขาขุดทำเองนะครับ ถือว่าคนที่มาทำสุดยอดนะครับ จากที่แบบมันเป็นป่ารกร้างนะครับ ก็มาทำเป็นทางขึ้นแบบนี้นะครับ ถือว่าอลังการงานสร้างนะครับ เนื้อทางแบบดิ่งอย่างเดียวครับท่านผู้ชม นะครับ ต้องแข็งแรงนะครับ ถ้ากระดูกกระเดี่ยวไม่ดีก็อย่าขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยครับ ถ้าขี้เกียจก็สไลด์ตัวลงนะปึ๊ดจะก็ถึงนะครับ
ก็สไลด์เหมือนพระ
เนี่ย แต่ถ้าน้ำฝนก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับ ค่อนข้างลื่นตรงนี้นะครับ แต่เราไม่เคยมาแต่เราคาดคะเนว่ามันน่าจะลื่นนะครับ เพราะมันเป็นดินนะครับ ท่านผู้ชมคิดดูฮะเนี่ยดินแบบนี้ครับนี่ฮะคิดดูว่าความพยายาม สุดยอดมากนะครับกว่าจะทำให้เป็นแบบนี้ได้บันไดนะครับ ช่วยขุดนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เนี่ยกว่าจะได้ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมจุดสวยๆนะครับ กว่าจะทำศาลาทำอะไรต่างๆได้กว่าจะแบกขึ้นได้นะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ เนี่ยเรามาถึงแล้วก็ เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ดูทางลงครับบันไดครับ หลายร้อยขั้นเลยครับ ไม่ต่างกับที่ไปพิชิต ยอดเขาวันนั้นเลย ทำไปถ้ำวันนั้นนะครับ ข้างๆก็จะมีพันไม้ต่างๆ พืชสมุนไพรนะครับ เนี่ยเยอะแยะเลยด้านข้างนะครับ
เมียหนูด้วย
นี่ยะ
เมียหนูด้วย
ยะ มาได้บ่ โอ้ตอนลงเบรกอย่างเดียวครับ
เบ้ย
พี่ปุ้ย
ไม่รู้ของใคร
คงจะดีใจนะแทน อ๋อสองร้อยเมตร